นะครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนด้วยนะผมก็มาพบกับเดิมกับดักเป็นเกมเมอร์กันดีเช่นเคย แล้ววันนี้ก็อยู่กับ map map Minecraft ผมกับเกมเดิมนั่นเองครับผมเกม Minecraft ผม map เดิมครับผม The Hell of Sin ทู นั่นเองครับผมหรือ นรกแห่งบาปสองข้อนั่นเองครับผมอ่ะ ตอนนั้นก็จะเป็นทางเดิมนะผมนั่นก็คือ อ่ะ มันเป็น เอ่อ ที่มันเคยได้ยินไหมครับผมเออนี่คือประตู Nether นั่นเองนะผมนะอ่ะ ก็อย่าพูดอะไรมากเลยในนี้ก็มีเหมือนเดิมครับผมดาบอันนี้เหมือนเดิมมีขวานทองครับผมแล้วก็ แล้วก็บัญชีครับผมแล้วก็แล้วก็มีไข่ชาวบ้าน อ่ามันมีไข่ชาวบ้านนะไข่ไข่แม่มดแล้วก็ไข่ pigman ซอมบี้ pigman นั่นเองอ่ะมา อันนี้เป็นชื่อของคนบาปนะผมนะอ่านดีกว่า ไอ้นายกล้วยไข่กับสาวดอกไม้เป็นแฟนกันนะผมแล้วก็มีนายกล้วยไข่กับสาวดอกไม้ทำบาปสองข้อแล้วก็บาปมหันต์ นะบาปมหันต์เช่นก็คือนายดอกไม้เอ้ยนายกล้วยไข่ไปฆ่าคนบริสุทธิ์ แล้วก็ แล้วก็ไปเต้นในวัดนะผมเต้นในวัด จะเป็นเป็นเพลงที่เป็นเพลงเพลงที่มีงูออกมานั่นเองครับผมเพลงที่ดังครับผม <laughs> ในวัด ทั้งๆที่เป็นวันพระครับผมอ่ะผมจะให้ดูแล้วกันนะผมอ่ะ ถ้าผู้ที่ไปฆ่าคนนะผมก็ต้องตกกระทะทองแดงอย่างนี้ แล้วก็ต้องเออร้อนอย่างนี้เลยออกมาเป็นอย่างนี้ อ่ะและนี่เป็นเอ่อพวกคนบาปนะผมคนบาปก็หน้าตาเดิมๆเท่านั้นทั้งนั้นนะครับ อ่าแล้วพวกที่ชอบเต้นในวัดผมก็ต้องเหยียบหนามเหยียบผมอ่าเหยียบโชะโชะอย่างนี้เลย สังเกตดูนะครับว่าไอ้ตรงไอ้ภาพตรงเนี้ยไอ้ตรงด้านด้านไอ้ตรงด้านล่างของยมบาลเนี้ยโต๊ะตรงเนี้ย มันจะเป็นภาพ ภาพที่ฉายไว้ให้ดูครับผมอ่าแต่จริงๆด้านหลังมันเป็นกำแพงธรรมดา แล้วด้านบนก็จะมีหัว skeleton นะผมแต่จริงๆไม่ใช่ skeleton นะมันเป็นหัวนะ นี่เป็นเอ่อทองไว้อันนี้เป็นทองนะผมเวลาเวลายมบาลตีตีปุ๊บอ่ะตี เป้งเพื่อตัดสินเลยว่าต้องโดนลงโทษนะผมอ่ะ โอเคผมใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วย ขอกินเอ่อ ฝรั่ง ขอบคุณครับ